ครับวันนี้นะครับเราก็ มาเยือนสถานีรถไฟสุรินทร์นะครับ มาดูขบวนรถนะครับที่จะเข้า สถานีนะครับ ก็จะมีเข้าสถานีเวลาเที่ยง 9 นาทีนะครับ จอบ 2 นาทีนะครับ เป็นขบวนรถดีเซลรางด่วนพิเศษปรับอากาศนะครับ กรุงเทพนะครับ ขบวนที่ 21 นะครับ เดินทางมาจากกรุงเทพนะครับ ปลายทางจะเป็นจังหวัดอุบลราชธานี นะครับ ก็แจ้งว่าล่าช้าประมาณ 8 นาทีนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงนะครับ ขบวนจะล่าช้าประมาณ 8 นาทีนะครับ เราไปเดินชมชานชาลากันพลางๆนะครับ ระหว่างรอขบวนที่ 21 รถด่วนพิเศษดีเซลรางปรับอากาศ กรุงเทพอุบลราชธานีนะครับ ไปกันครับ ครับทางขวาของชานชาลานะครับ ก็จะเป็นร้านมินิมาร์ทร้านกาแฟนะครับ ก็เผื่อใครระหว่างรอรถนะฮะจะซื้อของหรือจะทานกาแฟทานขนมนะครับ ได้เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็น ปฏิทินนะครับ งานแสดงต่างๆของจังหวัดสุรินทร์ ในส่วนนี้ก็จะเป็น อำเภอนะครับอำเภอต่างๆที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ในจังหวัดสุรินทร์เหมือนกันนะครับ ครับและบางส่วนก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดใกล้เคียงเช่นศรีสะเกษบุรีรัมย์นะครับ ครับก็มีนะครับ มี ลานแสดงช้างบ้านตะกลางอำเภอท่าตูมนะครับ ปราสาทหินศรีขอรภูมินะครับ ปราสาทหิน จอมพระนะครับ แล้วก็อ่างเก็บน้ำนะครับ พื้นที่รอบๆนะครับ ในจังหวัดสุรินทร์มีที่ท่องเที่ยวมากมายเลย
ครับ ด้านนี้เป็นห้องน้ำครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ขบวนที่กำลังจะเข้าเทียบชานชาลาที่1เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนรถ 21รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีอุบลราชธานี ท่านผู้โดยสารมีตั๋วในการ โดยสารเป็นที่เรียบร้อย
ครับส่วนนี้นะครับเป็นด้าน ทิศตะวันออกนะครับของตัวสถานีหรือว่าจะมุ่งหน้าไปทาง จังหวัด ศรีสะเกษนะครับ ไปจังหวัด อุบลราชธานีนะครับ ตอนนี้ขบวนรถที่21นะครับรถด่วนพิเศษดีเซลรางพิเศษกำลังจะเข้าแล้วนะครับสถานีรถไฟสุรินทร์ตอนนี้ยังไม่มีการเตรียมพื้นที่ในการก่อสร้างใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ยังคงเป็น ตัวสถานีอาคารต่างๆก็ยังเหมือนเดิมนะครับยังไม่มีการ เตรียมการอะไรที่จะสร้างเป็นตัวสถานีใหม่นะครับตอนนี้ ขบวนด่วนพิเศษนะครับ ที่ 21 นะครับกรุงเทพอุบลราชธานีนะครับ
ขบวนดีเซลรางปรับอากาศนะครับขบวนที่ 21 นะครับกรุงเทพอุบลราชธานี ก็จะจอดที่สถานีสุรินทร์นะครับเป็นเวลา 2 นาทีเพื่อรับส่ง ผู้โดยสารนะครับ ก่อนที่จะมุ่งหน้านะครับเดินทางต่อไปที่จังหวัดศรีสะเกษ แล้วก็จังหวัดอุบลต่อไปนะครับ
ครับเอกลักษณ์ของ ดีเซลรางเดวูนะครับ แตรเสียงดังมากนะครับแล้วก็เสียงเพราะด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ครับผมมุ่งหน้าสู่ จังหวัดอุบลราชธานีปลายทางนะครับขบวนที่ 21 นะครับ ไป วันนี้เราพามาชมสถานีรถไฟสุรินทร์กันเรียบร้อยแล้วนะครับโอเค ถือว่าภารกิจประสบความสำเร็จนะครับวันนี้ได้ ถ่ายสถานีแล้วก็ถ่ายขบวนรถด้วยนะครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับผมกดติดตามให้ด้วยขอบคุณครับ